ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคอไทเทครับผมคอเดิมจะเล็กนะครับผมนี่นี่ครับจะเป็นคอวนนะครับนี่จะให้ดูชัดๆนะครับเนี่ยครับ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่ๆน้องนะครับเข้าสู่ช่องเกมได้ไงนะครับผมเนี่ยครับส่วนนี้ก็จะมา นี่ครับ ถ่ายให้ดูนะครับผม ท่อปลาวาฬนะครับผม แอล อี ดี นะครับผมเนี่ยครับก็ได้ผ่าแคทนะครับ ทีนี้ว่าจะถ่ายให้พี่ๆน้องครับได้รับชมกันตอนแรกพอดีแบบว่า แบบว่าทำแบบตอนตอนเย็นนะครับผม ก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายนะครับเนี่ยครับ ผ่าแคทนะครับเนี่ยครับแล้วก็ตัดตรงนี้นะครับผม ตัดเนื้อแคทออกแล้วก็ขยายปากนะครับเนี่ยครับ นี่ขยายปลายท่อให้ใหญ่ขึ้นนะครับผม นี่ส่วนตัวนี้ก็ เป็นไอตัว ตัวตรงใส่คอนะครับผมตรงคอไทเทเนียมนะครับคอไทเทครับผมนี่ ตัวนี้ก็ไม่ได้ถ่ายครับเพราะว่า ทำตอนเย็นแล้วครับ <coughs> ไปยืมรถเพื่อนเอามาขึ้นเบสนะครับผม รถปลาวานนะครับผมวาน L แอล อี ดี นะครับผม เนี่ยครับก็ตัวนี้ก็จิกไว้ก่อนนะครับผมนี่ เดี๋ยวก็เหลือเชื่อมเต็มแล้วก็ทำเอ่อ ลนไฟนะครับผมให้ให้ขึ้นสีนะครับนี่ ใช้แป๊บไทเทนะครับเนี่ยครับตัดนะครับผมนี่ ก็เหลือประมาณนี้แล้วก็นี่ เนี่ยครับตัวที่ตัดไว้นะครับนี่ก็จะประมาณนี้ครับผมตัดเป็นข้อๆ นี่ แบบนี้นะครับแล้วก็มาเชื่อมติดกันนะครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวก็จะจะทำนะครับผมแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องรับชมกันอีกนะครับแล้วก็จะลงเสียงนะครับผมว่าผ่าแคทเสียงจะเป็นยังไงนะครับ แล้วแบบว่านี่ เนี่ยครับผม ทำตัวใส่หลอกนะครับเนี่ยครับ เพราะว่ามันเชื่อมกันเชื่อมกันไม่ได้นะครับผมไทเทกับเลดนะครับเนี่ยครับจะเป็นตัวใส่หลอกเนี่ยครับแบบนี้ครับผม นี่ครับตัวนี้ก็เหลือแบบว่าทำสีนะครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็ผมก็จะใส่กับรถนะครับผมใส่กับรถแล้วก็สตาร์ทฟังเสียงแล้วก็ลองขี่ดูครับว่าเสียงจะเป็นยังไงครับผม เนี่ยครับ อันนี้เป็นว่า <coughs> ตัวนี้เป็นเป็นไทเทนะครับผม เนี่ยครับถ้าเป็นไทเทนะครับ นี่เราเราจะให้พี่น้องดูนะครับเนี่ยครับ สะเก็ดไฟนะครับมันจะออกสีนะครับเนี่ยครับ มันจะออกสีขาวๆนะครับผม แต่สมมติถ้าเป็นเลดนะครับ มันจะออกสีส้มๆนะครับ เนี่ยครับดูความแตกต่างครับผม เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นไทเทแท้นะครับเนี่ยครับ ไทเทครับจะออกขาวนะครับ อันนี้เป็นเลสนะครับ ออกส้มๆครับ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราดูตอนเสร็จครับว่าจะสวยขนาดไหนครับผมเนี่ยครับ ปลาวาฬครับผมปลาวาฬ แอล อี ดี ครับ เนี่ยครับ แล้วก็ผมก็จะแบบดามด้วยครับผมเนี่ยครับดามช่วง อ่าที่ว่าตัวซอยนะครับผมเนี่ยดามตามตามตัวซอยนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับผม แล้วก็จะลนไฟนะครับ ให้เป็นสีม่วงๆนะครับผมแล้วก็รอดูตอนเสร็จครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนเสร็จอีกทีครับผมโอเคครับครับผมเนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม คอไทเทครับผมคอปลาวาฬนะครับเนี่ยครับ วาฬ แอล อี ดี นะครับผมเนี่ยครับส่วนท่อนะครับ ก็ได้แบบว่าผ่าแคทนะครับแล้วก็ขยายปลายนะครับผมให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยครับรอยผ่าแคทนะครับแล้วก็ทำตัวโตนะครับผม นี่ เนี่ยครับจะเป็นแบบนี้ครับเพราะว่าไทเทเชื่อมกับเหล็กไม่ได้นะครับผมเชื่อมกับเลสไม่ได้นะครับ ก็ต้องทำตัวโหลกนะครับผม เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวจะใส่แล้วก็สตาร์ทฟังเสียงให้พี่น้องครับได้รับชมกันครับผมว่าเสียงจะเป็นยังไงครับ ท่อผ่าแคทครับผมเนี่ยครับ นี่ส่วนรถที่ใส่ครับเนี่ยครับนี่ครับผมรถทัวริงเลยครับผมเนี่ยครับ ก็จะใส่กับรถเนี่ยครับปลาวาฬครับปลาวาฬ แอล อี ดี ครับผม นี่ส่วนเดี๋ยวเราจะมาดูคอคอเดิมนะครับผมคอเดิมปลาวาฬนะครับเนี่ยครับจะเป็นคอเล็กนะครับผม เนี่ยครับให้ดูขนาดนะครับผมจะเป็นคอเล็กแล้วเป็นคอวนนะครับแล้วมีคอบอมนะครับผมเนี่ยครับ ส่วนคอที่ผมเดินจะเป็นคอใหญ่นะครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมาใส่กันครับผมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีตอนเสร็จนะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ โอเคครับผม ครับผมเนี่ยครับใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคอไทเทครับผมนี่ แล้วก็ถอดคอเดิมออกครับผมเนี่ยครับ คอเดิมจะเล็กนะครับผมนี่เนี่ยครับจะเป็นคอวนนะครับนี่จะให้ดูชัดๆนะครับเนี่ยครับ เป็นคอวนนะครับผมนี่ แล้วมีคอบอมนี่แล้วก็ นี่ครับ ดูปลายครับผม นี่ครับดูปลายจะเล็กนะครับผมส่วนตัวนี้ผมก็ได้ นะครับผมได้ผ่าแคทแล้วก็ขยายดูปลายใหม่นะครับผม เนี่ยครับดูความแตกต่างครับ เนี่ยครับ เล็กกับใหญ่ครับผม
Okay.
ตัวนี้ก็เป็นท่อปลาวาฬครับ อันนี้ก็เป็นท่อปลาวาฬแล้วก็ผ่าผ่าเคสครับตัวนี้ก็เป็นตัวใส่โหลนะครับนี่นะให้ดูงานครับ เนี่ยครับ โคไทเทเนียมนะครับ แล้วก็จะสตาร์ทให้พี่น้องนะครับ ได้ฟังเสียงครับผม นี่ครับนะครับผมฟังเสียงเดินเบาครับเนี่ยครับเสียงจะไม่ดังมากครับผม เนี่ยครับเสียงก็จะประมาณนี้ครับผมเดินเบาครับ เนี่ยครับผมเสียงจะไม่ดังมากครับ เสียงก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะลองขี่ดูครับ ตกทุ่งนาทำไง นะครับผมเสียงก็จะประมาณนี้ครับผมไม่ค่อยดังมากครับ นะครับผมเสียงก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็มาลองที่แบบตามทุ่งนาครับผมไม่ค่อยแบบ รบกวนชาวบ้านครับผมนี่ เสียงก็ไม่ดังเลยครับ ขี่แบบว่าขี่ไปซื้อของไปตลาดไปอะไรแบบนี้ครับ เสียงก็จะไม่ดังมากครับผมขี่เข้าเข้าเมือง แบบไปซื้อของซื้อของได้ครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมกดกระดิ่งนะครับช่องเกมได้ไงนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมนะครับได้ทำคลิปโชว์พี่ๆน้องๆนะครับ